ก็มาพบกับผมนะครับกับ Survivor Thai Channel นะครับ วันนี้เรามา รีวิวเกม Infestation นะครับ ก็พูดไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่ก็พูดไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะหลังจากเปลี่ยนชื่อมาใหม่ วันนี้ผมจะพาไปเที่ยว เซิร์ฟ คนเยอะๆแล้วกันนะครับ ว่าการใช้ชีวิตในเซิร์ฟคนเยอะๆมันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะยากแค่ไหนก็ ผมจะพาไป เที่ยวดูแล้วกันนะครับ ว่ามันยากแค่ไหน เราก็มาเลือกเซิร์ฟกันแล้วเซิร์ฟคนเยอะๆเลยนะครับเยอะๆเนี่ย100 คนนี่เลยครับ เราจะเล่น100 คนนี่เลย จอยเลยครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ก็ตอนนี้ผมก็เอาอีกตัวมาในเซิร์ฟเหมือนเดิมนะครับ100 คนเหมือนเดิม เอาอีกตัวหนึ่งมา ตัวนี้ก็ไม่มีของอะไร ผมก็มาท้าทายอีกเหมือนเดิมครับ ก็มาท้าทายอีกเหมือนเดิมไม่มีอะไรนะครับ ก็คืออารมณ์ประมาณว่า ก็อยากมาเที่ยวเล่นนะครับ ก็คนอยากเที่ยวนะครับอยากเที่ยว นะครับ ก็ เมื่อกี้ก็ตายไปรอบหนึ่งแล้วครับเอาอีกตัวหนึ่งมาใหม่ ก็ เราก็อยากจะ มาเที่ยวดูว่ามันมีอะไรบ้าง แต่ที่ผมไปเมื่อกี้ที่ตายนี่คือหนึ่งเราไม่รู้จริงๆนะครับว่า มันมีคนอยู่ในนั้นหนึ่งคนในอยู่แถวนั้นด้วยเพราะผมก็ไม่รู้ว่า จะมีคนอยู่ในทั้งที่ผมเดินดูเมื่อกี้รอบๆนอกมันก็ไม่เห็นอะไรด้วยไงครับ ก็ นะมันตายแล้วก็ไม่รู้ก็ตายแล้วนะ ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องคิดมากผมก็ไม่คิดมากแล้วของก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วครับ ก็ โอเคครับก็แต่ตอนนี้เรามาเริ่มใหม่ก็ผมมาเกิดแถวใกล้ๆเซิร์ฟสองข้างล่างผมจะมาลอง ดูนะครับ Rocky Ford มาเที่ยว Rocky Ford แถว Rocky Ford นี่ก็ สวรรค์ของคนเล่นปืนเหมือนกันครับเพราะมันเป็นจุดที่เปิดโล่งมากทั้งที่ผมว่าเป็นจุดที่เปิดโล่งมากแล้วก็ เปอร์เซ็นต์การโดนยิงง่ายมากและมันเหมือนจะเป็นที่คล้ายๆเหมือนแบบ คนเป็นกิลเขาจะอยู่รอดักฆ่าคนกันอะไรประมาณนั้นเอาโอ้ยเฮ้ย ใครยิงอะไรนั่น กำลังพูดถึงปุ๊บผมก็ได้ยินปืนเลยครับ โอ้โห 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 น่ากลัวจริงๆครับ ก็ผมได้ยินเสียงปืนไม่ไกลจากแถวนี้เลย ผมคิดว่าน่าจะอยู่ แถวๆบนหัวผมนั่นแหละนะ โอ้โหช่างเถอะครับมันเรื่องของเสียงปืนแล้วนะครับ เขาจะยิงใครมันก็ ปล่อยเขาไปแล้วกันนะครับ เซิร์ฟ100กว่าคนนะครับ ของที่ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็มาเดินเที่ยวดูตามภาษาคน อยากลองของนะครับก็ เย้ย โอ้โห โอ้โห ผมว่าข้างบนน่าจะ PVP กันนะครับ เป้าหมายของผมคือตอนนี้ก็คือ จะลองเข้าไปที่ตู้ไปรษณีย์ก่อนก็หาของปืนผมคิดว่าน่าจะหายากนะครับ ในเซิร์ฟ100คนกว่าคนเนี่ยผมคิดว่าปืนคงจะโดน loot ไปหมดแล้วล่ะครับ มีแต่โล่ทั้งนั้นเลยตั้ง แต่ข้างในเมืองเหมือนจะเงียบๆนะ แต่ผมว่า ถึงคนมือเปล่าไม่มีของอะไรผมคิดว่าเขาก็คงจะฆ่าผมอะครับ มีแต่หลุมศพทั้งนั้นเลยนะครับ ก็น้ำ เอาโซดานะครับ แล้วก็ไม้ที่เก็บ ที่ผมมีทั้งตัวตอนนี้ผมก็มีอยู่แค่นี้นะครับ ก็มีอยู่3นัดด้วย กับไม้ขี้เก็บ กากา1อัน นะครับ มาดูกันครับคนนี้ตายเพราะอะไร โดนคนนี้ฆ่านะครับ แต่หลุมศพทั้งนั้นผมคิดว่าน่าจะมา PVP กันนะครับ ตายกันเกลื่อนกลาดเลยครับ อาหารเยอะใช้ได้เลยนะครับ โอ้อาหารเยอะใช้ได้เลย มีกระสอบทรายด้วย โอ้มีแต่ขนมเต็มไปหมดเลยนะครับเหมือนคนไม่เหมือนเขาแบบ ไม่มีคนมาเก็บอะไรไปเลยนะครับ อ้าวเฮ้ย ตัวผู้หญิงนี่กระดกกระ นั่นไงอีกตัววิ่งมาอีกแล้วครับ เฮ้ยรู้สึกจะ มันหลายตัวด้วยนะ เอาเฮ้ยคน เอาเฮ้ยผมว่ามีคนนะ โอ้โห ผมว่าใช้ชีวิตยากแล้วนะ แต่ถ้าผมเจอคนผมก็คงจะโดนฆ่าก่อนอยู่แล้วครับ เสียงปืนใกล้ผมมาก ผมชักไม่ค่อย ไม่อยากไปเสี่ยงนะครับ ได้ยินเสียงปืนแต่ผมไม่รู้ตำแหน่งคนเลยนะครับว่าคนเขาอยู่ไหนกัน ก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ลองมาเช็ค อ้าว อยู่ดีๆก็เจอปืน ซะงั้นนะครับ แล้วก็ flare กัน อยู่ดีๆก็เจอปืนซะงั้นนะครับ ผมว่าผมอยู่แถวเนี้ยครับ ได้ยินเสียงปืนแถวๆนี้ เป็นปืนสั้นด้วยครับ เท่าที่ผมคิดมานะ อ๋อผมเห็นแล้ว ผมเห็นคนละ มีคนกำลังวิ่งเข้ามา อ้าว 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 งงเลยผมตายยังไง อ้าวผมตายซะงั้น <laughs> งงมากครับตายยังไงยังไม่รู้เรื่องเลยตายยังไง อยู่ดีๆก็ ตายซะงั้นครับผม โอ้โห พูดจริงๆครับว่าใช้ชีวิตยากจริง อยู่ดีๆก็ ตายเฉยเลยครับ นะครับก็ จบเพียงแค่นี้นะครับ ตายหมดเลยขอกลับมาอีกครั้งนะครับ <laughs> เมื่อกี้ตายไปละ ก็มาใหม่นะครับมาใหม่ก็ ไม่ละไม่เข็ดนะครับไปล็อกกี้ฟอร์ดต่อเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้ที่ผมตายไปก็เกือบจะได้ฆ่าคนแล้วล่ะครับแต่มันติดอยู่นิดเดียวคือผมไม่มีปืนนะครับผมได้แต่วิ่งเอาไม้เข้าไปบอลเข้าไปฟาดนะครับ แล้วเขาก็หันมาเอาปืนยิงผมแล้วผมก็ตายเลยนะครับนัดเดียวไม่ได้ พูดอะไรเลยนะครับ เป็นอะไรที่ รู้สึกเซ็งมากนะครับ แต่ก็อย่างว่านะ ก็ทำไม่ได้ไม่มีปืนนี่ครับนะ แต่ตบคนก็สะใจแล้ว ก็ตอนนี้ก็จะ เข้าล็อกกี้ฟอร์ดอีกครั้งนะครับ รู้สึกนับได้แล้วตายหลายรอบแล้วเหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> ตายไม่รู้กี่รอบแล้ว ก็อย่างว่าแหละครับ คือเรามันก็ไม่มีทีมนะครับนี่คือผมมาตัวเพียวๆของก็ไม่มีอะไรก็ คือมาเพียวๆไม่มีอะไรสักอย่างเลยนะครับ ก็ ถ้าตายก็ ถ้าตายก็ถือว่า อ้าว อ้าว อ้าวซะงั้น วิ่งเอามีดมาแทงผมซะงั้น ผมไม่มีอะไรก็จะฆ่าผมอยู่นะครับก็โอ้โหยอมจริงๆนะครับก็ สรุปแล้วก็ <laughs> ตายอีกนะครับก็คือไม่มีอะไรเลยครับ แหม ไม่มีอะไรเลยก็ยังฆ่านะครับ ก็โอเคครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้กับคลิป